ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อวาดภาพนะครับ ที่เสร็จแล้วนะครับ เป็นของประเทศรัสเซียนะครับ เป็น Mil Mi ยี่สิบ ยี่สิบหก นะครับ เป็นของประเทศรัสเซียนะ เป็นเครื่องบินที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็น เฮลิคอปเตอร์ที่ ขนส่ง ได้น้ำหนักสูงที่สุดในโลกคือ สี่สิบเก้า ตันนะครับ สูงมากๆนะครับ นี่นะครับวิธีการทำก็ ไม่ยากมากนะครับ ดีนะ ก็ผมระบายสีสีดำทับนะครับ เพื่อให้ ได้มันเห็นชัด นี่นะครับเป็นตราของประเทศรัสเซียแล้วก็ด้านนี้เนี่ย ผมวาดด้วยนะครับ เนี่ยเป็นใบพัดที่กำลังบินอยู่ในท้องฟ้าเลยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ก็มีเอ่อ ยางลบ สี นะครับ ผมระบายสีดำ ออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ มีหน้าต่างประตู ให้เรียบร้อยนะครับ นะสำหรับมีล้อสามล้อนะครับ ได้นะรถ ได้บรรทุกน้ำหนัก ล้อเนี่ย ได้สูงมากนะครับ อยู่ในพื้นดิน นะ นี่นะครับ ก็ผมจะใช้ไม้บรรทัดสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ว่าถ้ามันไม่ตรงมันก็ ไม่ค่อยสวยนะ นี่นะครับเป็น ศูนย์สี่ Mil Mi ยี่สิบหก นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดและ เร็วความเร็วนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความยาว สี่สิบ เมตรนะครับ ความยาว สี่สิบ เมตร ส่วนความสูงนะครับ ความสูงของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับ คือ แปด เมตรนะครับ นะ ครับ วันนี้ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Thailand Channel นะครับสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ว่าขีดจำกัดของคนนะคะมันอยู่
Mil Mi ยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับ
ต่อไปอะ